สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการเลียนแบบข้อมูลโดยการใช้ Flash Fill มาฝากกันนะคะ การใช้ Flash Fill ก็คือการ เลียนแบบข้อมูลที่เรามีตารางต้นแบบอยู่ ในตัวอย่างก็จะเห็นว่าตารางต้นแบบเรามีชื่อนามสกุลนะคะ โดยมีคำนำหน้าชื่อด้วย แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการแยกชื่อกับนามสกุลออกมานะคะ บรรทัดแรกเราก็จะพิมพ์ชื่อที่เราต้องการก่อน สุชานันท์แล้วก็แยกนามสกุลออกมาอีกหนึ่งช่อง หลังจากนั้นเราทำการกดตรง Flash Fill นะคะ Flash Fill จะอยู่ตรง Data นะคะ เราก็มาตรงนี้นะคะ จะอยู่กลุ่มเดียวกับ Text to Column กดตรงนี้ค่ะ Flash Fill ปุ๊บ จะเห็นว่าเขาสามารถที่จะเลียนแบบข้างบนได้เลยว่าเราต้องการชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ หรือเราลองลบตรงนี้ดู เราเอาคำนำหน้าชื่อเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ เรากด Flash Fill ดูนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าการเลียนแบบข้อมูลโดยการใช้ Flash Fill สั้นๆ ง่ายๆ สามารถลดเวลาการทำงานของพวกเราชาวทำงานได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ